โลมา ดูอะไรครับ โลมาดูอะไรครับ ข้าวก็บ่กิน เออ จั่งซั้นน่ะแหม
กินอยู่ครับ
เห็นบ่ เขาเรียกพ่อครับ
พ่อครับ
ครับ
พ่อก็กินพี่หลามก็กินนะ
พี่หลามอร่อยไหม
พี่หลามตักกินเร็ว
อร่อยไหมครับ
ก้มไปก้มฮะ
เด็ก
ไม่มีครับไม่มีก้มลงไป ก้มไปใกล้จาน
สังคมคนแก่มีคนแก่กี่คนเนี่ย มีคนแก่อยู่ห้าคน มีเด็กอยู่สองคน
เอ้ยเดี๋ยวกินข้าวเยอะจะได้อุ่นขึ้นลูก
กินไปหนาวไป
ประเทศไทยก็ว่าปีปีใดล่ะ ก็ประเทศไทยจะมีอยู่สามสิบสามล้านคน
อย่าว่าง่วงนอนเด้อน่ะ
ถ้าพี่หลามหนาวพี่หลามต้องกินเพราะกินเข้าไปแล้วมันจะ
ก็มี ก็เด็กหน่อยมีหน่อย
นมนี่ดิ
ดีแล้ว
ไม่ขนาดโลด
กินนมหลายๆแล้วเนี่ยนมเนี่ยพยายามนมน้ำตาล เน้นนมที่มีแคลเซียม
ก็หาเพื่อลูกนั่นแหละ
ให้กินให้กินงัวแดงให้กินงัวแดงจืด
เออเยอะๆ
ลังหนึ่งสามร้อยหกสิบ มันกินอาทิตย์ละเกือบสองลัง
แต่ดีแล้ว
เขาว่ากินกินนมเออ
ก็ดีแล้ว
คืออยู่อยู่นำเพิ่นเพิ่น
ดีแล้ว
มันนั่นมันป้อนบ่กินข้าวจั่งซี้มันก็เอานมยัดใส่
อืม อยู่ซื่อ
ตอนตอนพ่อเนี่ยพ่อเอายัดปากเลยตื่นขึ้นมาก็กึบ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 หลับ
ๆยัดไข่
<laughs> ยัดไปเลย
ยัดใส่ไข่
รู้ไปบัดนี้
กึบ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 
รู้ไปว่าเลี้ยงลูกมันยากส่ำใดบัดนี้รู้ไป
โอ้โห
บ่ทันรู้
นมผงอ่ะ
เคี้ยวอยู่เหรอลูก
คือบ่เอานมผงปรุงใหญ่ๆเลย ผสมแล้วก็ยัดปากไว้
เห็นที่ไม่กินใช่ไหม
ตื่นขึ้นมาก็
มันหนักมันหนักคนส่งนั่นแหล้ว
สูตรพ่อใหญ่เหลี่ยมเลี้ยงลูก
เอ้าก็ตื่นขึ้นมาก็
เดี๋ยวแม่ตักให้อีก
ดูดนมดูดนมแล้วก็นอน
เอาปลาหมึกไหมครับ กินเป็นไหมเนี่ย
อย่างน้อยสมองก็ดี
เหมือนปลาหมึกย่างไงแต่อันนี้เขาเอามาต้มยำ ทำไมพี่หลามไม่ชอบอะลูก ตอบเรียนสิ
โรงโรงเรียนที่เพิ่นเรียนนี่
ตอบเรียนสิครับ
โรงเรียนเอกชนแค่สองแห่งที่เอา อั่น
อืม
ที่เอาหลักสูตรของดอนบอสแหม มา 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 มาจัดหลักสูตร
ดอนบอสโก
ดอนบอดเจียงหม้องใด
ไปเก่งภาษา
โอ๊ย
แม่นบ่
เขา อั่น เด็กน้อยเขา อั่น เทอมละเป็นแสนพู้นเดะ เป็นหลายหมื่นพู้นเดะ ดอนบอส
ตอนบ่สมัย
พวกเขาเอา เทิงเขาไปเอา อั่น จากสำนักงานเนี่ยเคยไปจัดโครงการอยู่เที่ยหนึ่ง
เออ
เราก็พูดเราก็สิบ่ เราก็บ่ให้เกียรติเขาเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
อะไร
ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเนี่ยเนาะ
บ่เป็นหยังเดะพ่อ
อะไร
แบบแพงทุกอย่างเพื่อที่สิเอาเงินไว้ท้าย อั่น ปีงบแล้วก็เฮ็ดโอเบิกเอาเงินเจ้าของแหม
เออก็นั่นล่ะ
เบิกเอาเงินเข้ากระเป๋าแหม
อ้าวนั่นก็ขนมมันโลมากินบ่เนี่ย
อิ่มหรือยังอิ่มแล้วบอกแม่สิลูก
กินด้วยกัน อ่า
โอเค โอเค โอเคเยี่ยมไหม
พอแล้ว พอแล้ว เลิกดูแล้วลูก เลิกดูแล้วปิดปิดปิด
เก็บซะ เก็บ เก็บแล้วปิดไว้เลย
ปิด
เก็บแผลเนี่ย เออ
เรามากินหนมไหม
โทรศัพท์เริ่มดับแนวแล้ว
ดูหนมนู่นน่ะ
นะ
โทรศัพท์มึงดับแนวแล้ว
ใช่
อั่น อั่น Sony สีขาวนั่น
โอ้เออ
กินหนมไหมน่ะ
มันหลายปีแล้วมันดับแล้ว
กินไหม กินไหม
มันนั่นดับแนวญ้อนว่า อั่น
กินไหม
มันบ่ connect สัญญาณแหม
เออมันก็เก่าแล้ว
กินขนมบ่เป็น กินขนมไม่เป็น
เหนือความสามารถแหม คันสิเฮ็ดจั่งซั้นก็สิต้องไล่บอร์ดไล่หยังแล้วนะ เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนอิหยังพอได้อยู่
ตอนนี้ก็ช่วงสุดท้ายของการกินแล้วล่ะค่ะ รู้สึกว่าสิพากัน พากันเมื่อยแล้ว
เก๊ก
เมื่อยในการกินแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว
กินไหมลูก
น้องเรามาเอาไหม
อิ่มแล้วนะคะ ตบท้ายด้วย ไอศกรีม
ดี
เค้กติ แม่นเค้กบ่
ๆเค้กอันนี้
<laughs>
ไอ้ที่เก็บว่า
ปลาปักกระเป้า
โอ้ คือกินเป็นตาแซ่บแท้ฉลาม
กินข้าว
ย่อยไหมคะพี่หลาม
กินข้าวนี่ลีลาได้กินเค้กนี่
โอ้ เออ เค้ก อ้าว คือบ่ให้โลมากินนำแหน่
มันกินบ่ล่ะ
เดี๋ยวลองดูกิน
ตาก็มันกินลองเบิ่งด้วย
ใส่ปากบักหล่าเบิ่งดู
เอามา
เออบ่โห
เอ้า ฮอดบ่ได้เบิ่งฮอดบ่ได้เบิ่งว่าตักอิหยังให้
กินอยู่เด้อล่ะ <laughs>
<laughs>
รู้บ่ตักหยังให้
บ่ได้สนใจ นั่นน่ะ <laughs> มีตาซ้อนแลนอีก กับน้องหมีนี่พายกันอยู่ตลอดติ
นานนานก็หาไปหานี่หาอิหยังเอาให้มันเด้อให้มันเชื่อใจมันจั่งสิบ่ให้
เสี่ยวอีหยัง
เอาตุ๊กตาอิหยังจั่งซี้แหม
บ่มีตุ๊กตามีแต่หมามีแต่หมานั่นอัน <laughs> เอาหมาเยินๆนั่นแหละเอาไหมเยินๆไปไปเล่นกับเยินๆไหม
มันส้มมันส้มมันส้ม
เอาผสมกับพี่หลา
มันเปรี้ยวดิ
เชอรี่บ่
เหลี่ยม
มันก็สิเบอร์รี่นิดๆหน่อย
สตรอเบอรี่บ่
โอ้ยมันส้มว่าหั้นมันหยีตายว่าหั้น
ๆนี่พี่หลามกินนี่
มันบ่หวานเดะปกติแล้วมันหวานเดะล่ะเปรี้ยว
อะไรนะ
อร่อยไหมครับพี่หลาม
ต้องต้องกินอยู่
เออกำลังกินกินดี
อืมกินดีกว่าเขาอยู่
พี่หลาม เออดีแล้วกินรสลูกแหละกินเลยกินแทนย่าหน่อยหืมหนาว
บ่ถือกับแอร์บ่นี่
แอร์แหล้ว
ไปอยู่น้ำป่าได้เลยนี่บ่ถึงแอร์
<laughs>
ไปโรงเรียนวัดมันขึ้นกับ อบจ. เนาะ เขาเจ้าติดเขาเจ้าติดแอร์ซุห้อง
โรงเรียนวัดเด้
ใครดูเพิ่นให้
นู่นนี่ก็บ่เปิดเลย
อยู่นี่เขาบ่เปิด เขาให้เหตุผลว่า
ดีแล้ว
เด็กน้อยยิ่งอยู่ในห้องแอร์ คันผู้หนึ่งไข้มันสิไปแพร่กัน
มันก็แม่นล่ะเนาะ
ติดเบิดล่ะติดเร็ว
เร็วเลย
มันก็ถูกต้องล่ะเนาะ
อันนั้นมันก็ถูกต้อง
คือความเขาเจ้าว่าน่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันก็มีน้อย แล้วบัดนี้โรคนี่เป็นเร็วเดะ เพราะว่ามันนั่น
เอา
อ่ะ
ส้ม
ต้มหยังเนาะ
มันส้มว่าซั้น
โอ้มันจม
ลองชิมเบิ่งเป็นหยังมันเอาบ่ได้ส้มปานใด
<laughs> มันว่ามันส้ม
อ่ะมันแบบ
ดูพี่หลามสิกินเอากินเอาอยู่
ที่หลังมักรสเปรี้ยวเพิ่นนี่
เออ
มันมันคือจม
<laughs>
มันเปรี้ยวไหมครับ
เออโลมาเอ้ย
อิหยังเหี่ยเหี่ย
นิดนึงใช่ไหม
อืมลูกหลานผู้ขามีตาซ้อนแลนเพื่อนเพื่อน
กินอะไรอีกไหมกินน้ำไหม
เขาเบิ่งหยังกันนั่นมีหยังอยู่หั่น
มันสิร้องสิเต้นนำเขา
ไหนให้คุณย่าดูหน่อยสิ
เต้นมือมันสิเต้น
คุณย่าดูหน่อยสิครับน้องโลมาดูอะไรครับให้คุณย่าดูหน่อยแต่ว่าเต้นผู้เบิ่งคือบ่เต้นนำ
Baby Shark ไหมเต้น Baby Shark ไหม
พู้นน่ะ
โอเคไหม กินน้ำ ฮะ
เลยบัด
กินน้ำก่อน กินน้ำเร็ว เค้กเต็มแก้มเลยกิน
เรากลับกันแล้ว ก่อนอื่น ก่อนอื่นเราก็มา อู้ไฟแสงสีไหม เอาฝนยังหน่อยๆอยู่ติแย่
มันยังตกอยู่
ฝนยังมีตกอยู่ กลับกันแล้วนะ อันนี้ก็เป็น ความสุขเชี่ยว เสี้ยวหนึ่ง ความสุขเสี้ยวหนึ่งของคนแก่
แก่กันแล้ว
หรือว่ามันล็อกบ่ได้หรือจังได
มันมันล็อกก็ได้ ที่ล็อกก็ได้มั้ย
ไม่สิเปิด
มันเป็นอย่างแย่
ฉลามมันแล่นเข้ารถได้อยู่ไหน
เออ พี่ราม
รถบ่ได้ล็อกติ
รถรุ่นนี้
พี่รามเคยแล่นเข้าติ
รถรุ่นนี้แย่ก็ประมูลอยู่
ฮะ พี่รามเคยแล่นเข้าติลูก
สองหมื่น บ่ค่อย
พี่รามขึ้นรถได้เลยแม่นบ่
ว่ามันสิพามุมให้แน่น
เช่นว่าเอาแบบ ที่เป็นฮะ
มันสิมุมให้แน่นหลายบ่ทางสอบทาง
บ่บ่ละเขาขับดีๆเลยนั่นแหละ อันอันบ้านหลายเนี่ยเขายึดบ้านหลายเนี่ย หามือรุ่นนี้สองหมื่นสามหมื่นบอกกูแก โอ้ยพี่พี่พี่ละพี่เอาพี่พี่เอา รู้หลาว่าต้องเรียนฮอดไปก็เอาเลย
บรรยากาศยามค่ำคืน บรรยากาศดีอยู่ค่ะจุดนี้ น่ามาเที่ยว
เยี่ยม
โอ้ยเก่งจังเลยปวดปวด
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนไหม
โอ้มาไทยเหรอไทยอย่างนี้มันเยอะ
คุณว่าถ่ายมันบอก
ฝนตกเลยล่ะ
เอาคนโตคนโตอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นกลับกัน
ฝนตก เราจะกลับกันแล้ว
สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าก่อน
ไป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 สวัสดี
เอ้ยบายแล้วบายแล้ว
ครับสวัสดี
ย้อนพ่อ
เอ้ยย้อนพ่อสวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ขอบคุณ
อ่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับก่อ
สวัสดีคร
นั
บ
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยววันหลังป้าเรียมมา เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวอีก กลับกันแล้ว เจอกันใหม่นะ น้องโลมา
วันหน้าไปนอนด้วยนะครับ
ไปไหม ไปอยู่กับคุณย่าไหม
ไปนอนอีก ไปนอนอีกไหม
ไปไหมครับ เออ เอาไว้วันหลัง ไว้วันหลังเนาะ
ครับ
บ๊ายบาย เราจะแยกทางกันตรงนี้เลย เราจะกลับบ้านเหมือนกัน พบกันใหม่นะคะ
นั่น
ซ้ายไปแล้วมันสิที่แยกเลี้ยวซ้ายตรงเลย
บรรยากาศดีมาก อร่อยดี อาหารอร่อยดี น่าจะมาเที่ยวค่ะ
รีวิว
ยายล้วนเนาะ
เขาก็บ่รีวิวตาม
น่ามาเที่ยว น่ามาเที่ยว
หมายถึงว่าตรงไปนี่บ่
ตอนนี้เราเดินทางกลับ
เออร้านสวยแต่อาหารอร่อย
แยกย้ายกันตรงจุดนี้
แต่ว่าพอ